สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะครับผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือ ผู้ที่เกิด ช่วงระหว่างวันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่สิบหกตุลาคมของทุกๆปีนะครับเป็นการพยากรณ์ดวง ในผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับไม่ได้ถามเพื่อต้องการคำตอบสำหรับผู้ที่เป็นลัคนานะครับ ส่วนผู้ที่เกิด ระหว่างวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นลัคนาใดก็ตามก็สามารถดูได้ทุกลัคนานะครับเพราะว่า เป็นการถามต้องการคำตอบคือผู้ที่เกิด ในวันเกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่สิบหกตุลาคมนะครับไม่ว่า จะเป็นชาวลัคนาใดก็ตามก็สามารถดูนะครับแต่เกิดในเวลาระหว่างวันเวลาดังกล่าวนี้ส่วนผู้ที่ เกิดในเวลาอื่นที่ไม่ใช่เวลานี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นลัคนากันก็ตามนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เข้ามา รับชมรับฟังเป็นข้อมูลนะครับเพราะว่าไม่ได้ ถามคำถามเพื่อต้องการคำตอบก็แนะนำให้ดูคลิปที่เขาทำในลักษณะเป็นของชาว ลัคนาน่าจะดีกว่านะครับส่วนผู้ที่เกิด ในระหว่างเวลาวันเวลาวันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่ สิบ หกตุลาคมนะครับซึ่งเป็นราศีกันย์ ถ้าเป็น ลัคนาใดก็ตามนะครับถ้าท่านทราบถึงลัคนาของท่านก็สามารถไปหาดูประกอบเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับสำหรับที่เป็นลัคนาของท่านนะครับ ก็เป็นการแนะนำแบบนี้นะครับ การพยากรณ์เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงส่วนตัวส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ พยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักพอประมาณนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับและก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอให้เข้ามาชมเข้ามาฟังแล้วก็รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ เป็นแนวทางของท่าน บ้างเท่านั้นก็พอนะครับแต่อย่าใช้คำพยากรณ์ ของการ อ่านไพ่นี้ไปตัดสินใดๆในการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ ไพ่ที่เปิดมาเป็น จะใช้พยากรณ์ ของชาวราศีกันย์นะครับก็จำนวนสิบใบนะครับผมเป็นตัวแทนเปิดออกมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูนะครับว่า ไพ่สิบใบนี้จะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับของชาวราศีกันย์นะครับชาวราศีนะครับเน้นว่าเป็นชาวราศี ที่ต้องการคำตอบนะครับ ไพ่ใบแรกที่เปิดออกมานะครับเป็น Seven of Cups เจ็ดถ้วยนะครับแล้วก็ไพ่ใบลำดับต่อมาก็คือ The Sun แล้วก็ไพ่ลำดับต่อมาก็คือ Eight of Wands แปดไม้เท้านะครับแล้วก็ ไพ่ใบต่อมาก็คือ The Empress นะครับ ไพ่ใบต่อมาก็คือ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย แล้วก็ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้านะครับและก็ Eight of Cups หนึ่งถ้วยนะครับ และก็ Temperance ใบต่อมานะครับใบที่เก้า Four of Swords สี่ดาบนะครับและก็ไพ่ใบที่สิบก็คือ King of Cups ราชาถือถ้วยนะครับ ในเรื่องการงานของชาวราศีกันในช่วง ที่ใช้พยากรณ์นี้นะครับก็ให้อยู่ในช่วงระหว่างวันที่สามเมษายน ถึงวันที่สิบสองเมษายนนะครับเป็น ดวงรายสิบวันนะครับ ตั้งแต่วันที่สามเมษายนถึงวันที่สิบสองเมษายนนี้นะครับในเรื่องการงานของชาวราศีกันนะครับก็เป็นช่วง ของการที่ ชาวราศีกันนั้นมีการตัดสินใจในเรื่องของ เรื่องของโปรเจกต์ต่างๆเรื่องของการงานนะครับที่ มีการไตร่ตรองพิจารณาพิจารณานะครับเพราะว่ามีหลายแนวทางหลายรูปแบบหรืองานหลายๆแนวที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีกันในช่วงสิบวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น งานประจำที่มีอยู่แล้วหรือว่างานที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์หรือใดๆก็ตามที่พุ่งเข้ามามากมายให้กับชาวราศีกันต้องรับมือในการทำงานในครั้งนี้นะครับก็มีการคิดคัดสรร ถึงไอเดียต่างๆนะครับที่จะนำมาสร้างให้เกิดผลงานให้เกิดรายได้เกิดความสำเร็จขึ้นในกับชีวิตของชาวราศีกันที่จะดำเนินไปหาต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสดใสขึ้นกับชีวิตนะครับคือความเป็นเดอะซันก็มีการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับในการที่จะ ทำให้เกิด ความวาดฝันซึ่งบางทีอาจจะคิดว่าเป็นจริงได้หรือเป็นจริงไม่ได้ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ก็จะพยายาม ในเรื่องของการนำไอเดียต่างๆที่ดีๆความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับก็มาช่วยก็มา ในการที่จะพัฒนาในเรื่องของสายงานต่างๆที่มีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมที่เกิดขึ้นมาใหม่ในรูปแบบในแนวทางต่างๆที่จะหารายได้สร้างรายได้เกิดขึ้นนะครับก็จะพัฒนา ทุกๆงานทุกๆรูปแบบให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ ระดมไอเดียต่างๆความคิดต่างๆที่จะเข้ามาใช้ในช่วงสิบวันนี้นะครับ ทำให้ชาวราศีกันนั้น ต้องใช้ความคิดเยอะนะครับในช่วงสิบวันนี้ ในการที่จะพัฒนางานให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่การ ทิศทางที่ดีนะครับก็ทุ่มเท ด้วยความเอาใจใส่ความรักที่ทุ่มเทนะครับแล้วก็ความเพียรพยายามที่จะต้อง ใช้ทั้งแรงกายและก็แรงใจนะครับในการที่จะสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ชาวราศีกันในช่วงสิบวันนี้นะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีไปในสู่ทิศทางที่ดีนะครับสู่ ความ สว่างสดใสกับชีวิตนะครับการงานที่เยอะที่ต้อง จัดระบบระเบียบในการทำงานให้เป็นไปอย่างเหมาะสมให้เกิดความสมดุลกับร่างกายและก็จิตใจที่จะ ดำเนินงานให้เป็นไปด้วยดีนะครับบางท่านก็เป็นงานที่ในเรื่องอาเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆธุรกิจการค้าขายเครื่องดื่มเครื่อง กินเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องสินค้าความสวยความงาม เกี่ยวกับของผู้หญิงต่างๆนะครับหรือบางท่านก็ อาจจะมีการ ดำเนินงานในเรื่องของงานเกษตรด้านการเกษตรนะครับในการที่จะทำให้ มีความเติบโตก้าวหน้าในช่วง สิบวันนี้ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะครับก็ทำให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีก็พยายามที่จะ ใช้ความรู้ความสามารถในไอเดียที่ดีๆนะครับก็ทุกอย่างก็เกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ ที่ Empress เกิดขึ้นและก็ความสว่างสดใสในชีวิตที่จะเข้ามาให้กับชาวราศีกันนะครับโดยการทุ่มเทเอาความใจใส่ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีสนาไอเดียที่ดีนะครับการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาปราณีก็ให้การช่วยเหลือกับชาวราศีกันในช่วงสิบวันนี้เป็นอย่างดีนะครับก็ไม่ได้ละเลย ในเรื่องของความใส่ใจที่จะให้ความรักความกว่าความเมตตากับชาวราศีกันนะครับให้การช่วยเหลือการงานของชาวราศีกันที่ นำมาสร้างเป็นผลงานนะครับไม่ว่าจะ เป็นไปไม่ได้พุ่งแบบพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็เป็นความมั่นคงที่ดีก็จะเกิดความ ไปสู่ความมั่งคั่งต่อไปได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงสิบวันนี้ก็อาจจะเป็นช่วงของการ เริ่มแรกๆในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ ถ้าที่ผ่านมาไม่ค่อยดีนะครับก็จะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในสู่ถึงสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็จะเริ่มเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไป นะครับแม้ว่าจะไม่แบบเปลี่ยนปุ๊บปั๊บอย่างรวดเร็วก็ตามแต่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงนะครับซึ่งไพ่จำนวนสิบใบนั้นจะ ไม่มีไพ่ ดาบถึงเก้าใบนะครับเพียงมีเพียงใบเดียวนะครับที่ขึ้นมาคือสี่ดาบนะครับสี่ดาบขึ้นมาก็ไม่ได้เป็นไพ่ร้ายอะไรนะครับก็เป็นการ บ่งบอกว่าถ้าที่ผ่านมาเป็นปัญหาของชาวราศีกันย์ที่มีนะครับ ก็ช่วงสิบวันนี้มันก็จะหยุดนิ่งนะครับหยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเข้ามาสร้างปัญหาให้กับชาวราศีกันย์นะครับก็การงานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีเกิดความสำเร็จการงานที่เยอะนะครับเติบโตมั่นคงนั้นก็จะอยู่เป็นแบบเสถียรภาพนะครับก็เกิดความนิ่งในเรื่องของ ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นก็จะหยุดนิ่งไม่เข้ามากล้ำกลายให้กับชาวราศีกันย์ต้อง ปวดเสียเบียนเกล้านะครับก็ ช่วงสิบวันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการงานที่เกิดขึ้นหลายๆรูปแบบให้กับชาวราศีกันย์นะครับแล้วก็ ทำให้เกิดความเติบโตสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สู่ทิศทางของชีวิตที่สดใสนะครับแม้ว่าจะไม่ได้รีบเร่งเร่าร้อนอะไรมากนักแต่ก็ เป็นไปเรื่อยๆก็ค่อยเป็นค่อยๆไปอาไปนะครับก็จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของการงานช่วงสิบวันนี้ของชาวราศีกันย์นะครับที่มีงานเยอะที่ต้องทำหลายรูปแบบนะครับช่วงระหว่างวันที่สามถึงวันที่สิบสองเมษายนนี้นะครับ บางคนก็มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะครับ ในการที่อาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะครับก็มีการเดินทางเกิดขึ้น บางคนก็ไปประจำตำแหน่งไปรับทำงานหรือไปประจำในการทำมาหาเลี้ยงชีพในอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับบางคนก็จะมีการเดินทางถึงต่างประเทศเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นไปในเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับไม่จะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ไม่ดี อะไรที่มันเคยทำให้เป็นปัญหากับชาวราศีกันย์นะครับทุกอย่างก็จะหยุดนิ่งแล้วในช่วงสิบวันนี้นะครับไม่มีเข้ามากล้ำกลาย นะครับเกิดความเติบโตขึ้นเกิดเป็นสิ่งที่ดีเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีก็จะเกิดเสถียรภาพที่ดีนะครับก็สร้างความมั่นคง และก็ รุ่งเรืองต่อไปนะครับก็รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงสิบวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาว ราศีกันย์ในช่วงสิบวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆในเรื่องของ การงานที่จะสร้างเงินเข้ามานะครับที่ความขยัน ทุ่มเททำงานด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์บางคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะครับก็ทำให้ความขยันหมั่นเพียรความเอาใจใส่ของชาวราศีกันย์ก็ทำให้ช่วงสิบวันนี้ก็มีรายได้ที่ดีเข้ามานะครับ ก็เกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของการงานที่มีเยอะก็สร้างรายได้รายรับให้เกิดขึ้น นะครับ ความ มีชีวิตที่สดใสรุ่งเรืองความเป็นเดอะซันนะครับแล้วก็ทำให้ชาวราศีกันย์ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีๆในสิบวันนี้นะครับบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของโชคลาภเงินแบบฟลุกๆเข้ามา ให้ได้รับด้วยในช่วงสิบวันนี้นะครับก็บางคนก็ได้รับ ที่เป็น ในเรื่องของทรัพย์ ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่มีความคล่องตัวที่เข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆในช่วงสิบวันนี้ในเรื่องการเงินของ ชาว ราศีกันย์นะครับแต่อย่างไรก็ตามรายจ่ายที่มีอยู่ด้วยเช่นกัน ที่ทำให้ ชาวราศีกันย์นั้นต้องเพียรพยายามในการที่จะสร้าง งานและก็เกิดรายได้รายรับขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะเข้ามา ใช้จ่ายนะครับเข้ากระเป๋าซ้ายก็จ่ายกระเป๋าขวานะครับแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ปรารถนาอยากจะซื้ออยากจะมีอยากจะได้ก็อาจจะมีความปรารถนาต้องการจะซื้อสรรหาเข้ามานะครับก็ทำให้ชาวราศี กันย์ในช่วงสิบวันนี้ก็มีรายจ่ายที่พอสมควรเช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีการควบคุมในเรื่องของรายจ่าย ไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับก็จะมีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายพอสมควรนะครับก็วางแผนที่ดีอะไรไม่จำเป็นก็อาจจะไม่จ่ายอะไรที่จำเป็นจริงๆถึงจะจ่ายนะครับก็ทำให้การเงินนั้นก็ไม่เกิดปัญหาใดๆให้กับชาวราศีกันย์นะครับแล้วก็จะสร้างความมั่งคั่งให้ยิ่งยิ่งมีขึ้นไปต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องความรักของชาวราศีกันย์นะครับในช่วงสิบวันนี้ระหว่างวันที่สามถึงวันที่สิบสองเมษายนนี้นะครับคนที่โสดก็บางทีก็ยังเลือกเยอะนะครับยังคิดตัดสินใจ ที่จะเลือกใครไม่ได้นะครับก็เพียงแต่ใช้เวลาในการดู ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือต้องการที่จะพบให้พบคนที่ คิดว่าดีจริงๆนะครับกับชีวิตที่จะเป็นคู่ครองที่ดีจริงๆจึงจะมีการตัดสินใจที่แน่นอนนะครับว่า จะเข้ามาในชีวิตเป็นรักที่สมบูรณ์แบบรักที่ดีจริงๆ จึงจะ ตัดสินใจให้ ความรักนั้นเข้ามาเป็นคู่ครองให้กับชีวิตนะครับก็จึงอาจจะรอกับเวลาในเรื่องของการเลือก พอสมควรนะครับก็ในช่วงสิบวันนี้ก็คงยังไม่มีในเรื่องของ การที่จะตกลงปรงใจอย่างแน่วแน่กับการที่จะใช้ชีวิตคู่กับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ยัง รอโอกาสก็บางทีก็ยังนิ่งๆอยู่ นะครับในความรู้สึกก็ยังไม่ได้ขยายเติบโตให้เป็นความรักที่ แน่วแน่อะไรมากนักนะครับก็พยายามให้ค่อยเป็นค่อยไปไม่ว่าในความรู้สึกจะเป็นรักที่โรแมนติกก็ตามนะครับแต่ก็ยัง ไม่ได้เร่งรีบเร่งร้อนให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าต้องดูความเป็นไปได้อย่าง มั่นคงถูกต้องที่ดีจริงๆนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ในช่วงสิบวันนี้นะครับก็เป็นช่วงของวันดีๆในการที่จะพัฒนา ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับให้เกิดก็ความที่มีคู่ที่ดี นะครับก็คู่ครองที่ดีก็เป็นความรักที่ดีๆเกิดขึ้นมีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าที่ผ่านมาความรักไม่ค่อยดีนะก็มีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าดีอยู่แล้วก็จะมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมอบความรักที่ดีที่ดีๆให้กันต่อกันนะครับก็เกิดความสว่างสดใสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นที่ดีนะครับในช่วงสิบวันนี้นะครับก็ทำให้เกิดความอบอุ่นกายใจของคู่รักที่ดีนะครับแต่ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีอาจจะมีในเรื่องของ การคิดแบ่งสรรปันใจบ้างที่อาจจะมีอันนี้ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าบางที การเดินทางไปที่หนึ่งที่ใด ที่อาจจะไปพบปะไกลเข้า ที่เข้ามาพบเจอนะครับก็จะทำให้ มีจิตใจไขว้เขวเกิดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องแน่วแน่นะครับในเรื่องของจิตใจ นะครับ ก็ทั้งการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีกันย์นะครับก็ โดยประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ให้มีความมั่งคั่งมีความสุขกายสุขใจมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ